น้องพอไหวไหม
หนูกำลังอ่านแชทอันนี้อยู่มันมีแชทใหม่แล้วนะคะ
เอาอีกแล้วเหรอ
อันนั้นมันแชทเก่าแล้ว
คือ คือมันไม่ไหวแล้วเนี่ย
<laughs> ใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยเนี่ยค่ะหนูเลยอ่านแชทอยู่
เอาที่อ่านจนกระทั่งถึงกลางคืนละเมอแล้วนะ
ละเมอแชทนะคะ
ไม่ละเมอขึ้นมาบอก คืออ่านเยอะจนงงไปหมดแล้วผสมกันระหว่างรูปไหนไปรูปไหนแล้ว ล่าสุดมีอะไรมาอีกเหรอ อ่าล่าสุดตะกี้ตอนเรื่องเล่าเช้านี้ก็คือ
เป็นแชท
อ่าท่านเจ้าคุณผู้ช่วยวัดอ่าเจ้าวาดวัดประยูรวงศาวาสอ่ะ
ประยุรวงศาวาส ผู้ช่วย
อ่าท่านเจ้าคุณประสิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่
อ่าเจ้าคุณประสิทธิ์อ่ะ
นี่ค่ะอ่ะ
มีใหม่อีกเหรอใหม่กว่านั้นอีกเหรอ
ก็แชทของท่านเจ้าคุณประสิทธิ์เหมือนกันเนี่ยคือตอนนี้มีสามรูปค่ะที่ยังไม่สึก แล้วพอยังไม่สึกเนี่ยมันก็จะยิ่งมี
อ่าผมบอกเลย
ออกมา
ยิ่งไม่สึกมันจะหลุด วันก่อนเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนี่สึกแทบไม่ทันเลย
ใช่ใส่เสื้อ I love อะค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ขนาดสึกแล้ว โทษฐานสึกช้ามาไม่หยุดเลย
เนี่ยตอนนี้ค่ะแชทของเจ้าคุณประดิษฐ์เจ้าคุณประสิทธิ์พระเทพประวรเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร
อ่ามีใหม่อีกเหรอน้องไหนขึ้นมาดูซิ
แชทออกมารัวๆเลย
ด่วนเลยด่วนเลยอยากอ่าน ฮะ เอาของเมื่อเช้าก่อนไหมที่หลุดออกมาคลิปแรก เมื่อวานนี้ยังไม่สึกเอาเอกสารไปชี้แจงกับท่านเจ้าคณะใหญ่ ยืนยันความบริสุทธิ์ อ่ายังไม่ขอสึก
อืม
แล้วยืนยันว่าเป็นการโอนเงินให้สีกาเพราะสีกาทักเข้ามาเป็นการโอนช่วยเหลือหลักหมื่นเท่านั้นเอง
อืม
ไม่มีเส้นทางทางความรักหรือทางเพศแต่ประการใดใช่ไหม บอกผ่านทางด้านของรองรองผู้อำนวยการพศอ่ะ
อืม
ปรากฏว่า พอเป็นอย่างนี้เมื่อเช้านี้ขึ้นมาสิเฮ้ยหาไม่เจอ ขึ้นมาเลย ขึ้นมา เอา เอาเข้ามาใกล้ๆเอาภาพเราออกไปขอแชทเต็มๆ Good night
แล้วก็เป็นภาพ
สีกาเนี่ยตั้งชื่อ คืนที่พระรูปอื่นเห็นแล้วจะโกรธไหม
My love
พระรูปอื่น ขณะนี้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ใช่ไหม
ค่ะสิบสาม
น้องเพิ่มอีกแล้วเหรอ ที่มีความสัมพันธ์
อืม
ลึก แล้วก็ซึ้งเนี่ย
อืม
ทั้งลึกทั้งซึ้งเนี่ย พระรูปนี้ อาศีกาไปตั้งชื่อว่า My Love ประกอบหัวใจสองดวง อาพระรูปเบอร์เห็นจะรู้สึกไงไหม
พอของรูปอื่นก็อาจจะเป็น My Love เหมือนกันก็ได้ค่ะ
ไม่ถ้าเป็น My Love เหมือนกันแล้วเขาแยกยังไง
ก็เดี๋ยวแยกเป็นหัวใจหนึ่งอันสองอันสามอันทุกคนเป็น My Love หมดนะ
ไอ้ที่หลุดออกมาเมื่อเช้าบอก อฟังสีกาบอก good night I love you โอบหลังทีเดียว ฝั่งพระรูปนี้บอกรู้สึกเหมือนกัน ขณะที่ฝั่งสีกามา อาพระมาอ่าไม่ใช่ผู้ชายมาโอบหลังบ้าง
ตอนนอน
กูดไหน ฝั่งพระตอบทันที
อยากทำแบบนี้จัง
ฝั่งสีกาตอบ
เหมือนกัน
เพราะกลัวไม่ถูกใจ
คือไม่แน่ใจว่ามันต่อกันหรือเปล่าอะนะคะ มันอาจจะเป็นอีกท่อนหนึ่งของแชท ช่วงไหนของแชทที่ถูกแคปออกมาเนี่ยค่ะ
ฝั่งพระรูปนี้ซึ่งตามข่าวบอกเป็นคนที่ยังไม่สึกเนี่ย
ถวายท่านเจ้าอาวาส ท่านนี้ก็บอกว่า
ทำอะไรถวายเหรอ
อืม
กลัวไม่ถูกใจ
อืม
ถวาย ทราบค่ะ
ทีหลังก็เอาใจหนูให้คนอื่นไปด้วยนะ นี่ ตัดพ้อเล็กๆค่ะ
อืม
อืม ฝั่งนี้ก็เลยบอก
พระพระ
พระ พระบอกตัวกับหัวใจคนให้ไม่ยอมให้ใครหวง อืม
อ่าฟังแล้วก็ส่งเป็นหมีรูปหัวใจ
อืม
ฟังสีกา
ทำแฟนร้องไห้ไม่กลัวคนอื่นทำแฟนยิ้มได้หรอ
เพื่อให้หึง่
นี
ตัวมาทำให้แฟนร้องไห้ ไม่กลัวคนอื่น
ก็คือหมายถึงแบบเราอ่ะเป็นแฟนกันน่ะ แล้วเธออ่ะมาทำให้แฟนเธอก็คือฉันเนี่ยร้องไห้
อืม
แล้วเธอไม่กลัวคนอื่นเขามาทำให้ฉันยิ้มได้หรอ
ฝั่งพระ
กลัวเหมือนกัน แต่เชื่อใจตามที่บอก แล้วก็แคปแชทอันที่สีกาเคยส่งหาค่ะ บอกรักคนนี้คนเดียวเชื่อใจหนูนะคะ
รักพี่ ขออีกสักหน้าสิ มีอีกไหม
นี่ บอกก็ไม่รู้คุยอะไรกันมาก่อนหน้านะคะ แต่บอกไม่ค่ะ เรารักกันใช่ไหม ที่เราคุยกันทุกวันนี้ เพราะเรารักกัน คิดถึงกันใช่ไหม
อารมณ์ประมาณว่ายังไงนะ
ก็คงเหมือนแบบใช่ค่ะ
ตัดพ้อ
ตัดพ้อเล็กๆ emotional หน่อยๆ
มันยังไงนะ
อืม ฝั่งนี้ก็เลยบอก คนเราคุยกันควรจะมีเหตุผลอะไรบ้าง นี่ พระท่านถามอย่างนี้
ฝั่งสีกาสวนมาทันทีคนเราคุยกันควรจะมีผลเหตุผลอะไรบ้างถ้าสำหรับหนูเหรอข้อที่หนึ่ง
รัก
ข้อที่สอง
คิดถึง
แล้วก็ถามกลับไปทันที
แล้วท่านล่ะคะ แล้วท่านล่ะคะ
ตอบพระ
ท่านตอบ ตามนั้น
อืม
ก็คือทั้งรักและคิดถึงอ่ะ อืม สีกาก็ทำเป็นงงๆว่า เอ๊ะ อะไรเหรอคะ ตามนั้นคืออะไร ทางนี้ก็บอก ก็ตามนั้นไง
และล่าสุด ที่หลุดมาก็คือ อ่าผู้ช่วยเจ้าวัดวัดประยูรเนี่ย อ่าวิดีโอคอล
ค่ะ
วิดีโอคอล
เป็นรูปหน้าท่านนะคะ แต่ดู
น้องว่าใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมช่วยดู แต่ดูจากแต่ดูจากลักษณะมันน่าจะเป็นเหมือนนานแล้วอะค่ะ
คือเราก็
น่าจะหลายปีแล้ว เพราะดูจากสีกากอล์ฟใช่ไหม เนี่ยใบหน้าของสีกากอล์ฟอะ แล้วก็ดูจากความมั่นใจของตัวท่านด้วย เพราะเหมือนท่านมั่นใจว่าไม่มีอะไร แต่จริงๆอันนี้มันเคยมีไงคะ มันคือเคยมีน่าจะหลายปีแล้วอะ
ทำไม อ่ะถ้าเกิดไม่นับแชทนะ
แชทก็
อันนี้อาจจะย่อมตีความได้ อ่ามีอะไรเหรอโยม อ่าทางฝั่งนั้นก็อาจจะบอกขอความช่วยเหลือ อันนี้อะไรล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุดค่ะ
ฮะ
วันเกิดเซอร์ไพ
วันเกิดพระหรือวันเกิดสีกาเอาให้ดี
รส์
ฮะ
ไม่รู้วันเกิดใคร
วันเกิดสีกาก๊อฟ
สีกาก็ขับรถเบนซ์ใช่ไหม
ปกติเรามีแต่จะถวายดอกไม้พระ ตายพระถวายสีกาอุ้ย
ชอบเริ่มเลย ดอกกุหลาบสีขาว
บริสุทธิ์
โรแมนติก I love
เฮ้ยเอาเนื้อมาสิเฮ้ย
เนื้อไม่มีค่ะ มีแต่แชท มีแชทอื่นๆต่อมา
ปกติเราเห็นแต่กรณี ฆราวาสสีกาถวายพระนี่ พระถวายสีกาเป็นช่อดอกกุหลาบแสดงความบริสุทธิ์สีขาวช่อเบ้อเร่อ I love นี่อะไรน้องพี่ไม่ได้แล้วพี่ต้องไปทำอะไรแล้ว
เป็นหมี หมีนั่งหงอยๆอยู่ที่ทะเลค่ะ สีกาก็ส่งรูปนี้ไปแล้วบอกเป็นส่วนเกินก็จะเหงาๆแบบนี้
ฟังพระ
ก็เลยต้องแบบง้องอนนิดนึง คิดถึงเป็นส่วนในดวงใจไม่ใช่ส่วนเกิน แล้วก็ส่งคิดถึง
อีกหน้าหนึ่ง
นี่ อีกหน้าหนึ่งนี่เป็นพระส่งรูปสีกามานะคะ
อืม
บอกชายแดนกทม แล้วก็เป็นรูปหน้าสีกา แล้วก็บอกโลกของเขารวมเราอยู่ในนั้น
อ่ารูปนี้เนี่ยสีกาเขียนว่าโลกของเขาไม่มีเราอยู่ในนั้น
ก็คือตัดพ้อ
พระรูปนี้เลยส่งสวนกลับมาแล้วบอกโลกของเขารวมเราอยู่ในนั้น
ไม่ไม่ไม่หมายถึง อืม
อ่าฟังสีกาว่ายังไง
ไม่มีหนูอยู่ในนั้น แล้วก็อีโมจิร้องไห้
ไม่ได้อยู่ในโลกแต่อยู่ในใจ
โอ้โห หนูนี่แบบว่า
อ่า
คุณผู้ชมกับขนาดนี้กันไหมคะ
ฆราวาสทั้งหลายเนี่ยอึ้งไหม เวลาจะจีบกันหรือเวลาอ้อนกันเนี่ย ฮะ เออน้อง ฮะ เออต่อเถอะอีกนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ น้อง
ทานอาหารหรือยัง พระถามค่ะ
อืม
โยมบอกทานแล้วค่ะ
แล้วส่ง
และส่ง เพลงเพลง
คนแบกรักของแจ็คธนพล
พระท่านก็อุตส่าห์เอาเนื้อในเพลงมานะคะ แบกรักหนักไหมใครช่วยแบก เป็นคนแรกหรือคนหลังที่ทวินหา อยากได้ใครเป็นเพื่อนแนบอุรา มองเห็นค่าคนดีที่รอคอย
อ่าฟากสีกาบอกว่าตัดพ้อ
อันนี้จะเป็นอีกอีกช่วงหนึ่งแล้วเพราะอันนั้นกลางวันค่ะบ่ายโมงกว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าถามปุ๊บตอบปั๊บตอบแชทเร็วมากเลยนะคะทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะนี่มันแบบสุดยอดอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แล้ววันนี้ก็
ไม่ไปอารอบกลางคืน
ตกกลางคืนตกกลางคืนมาใหม่เที่ยงคืนครึ่งมาโอ้คุยกันจนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง เอาบางทีสีกาก็อยู่ในอารมณ์แบบ หนูควรจะอยู่กับความจริงความจริงที่เป็นไปไม่ได้ระหว่างเราใช่ไหม
แล้วก็เป็นรูปผู้หญิงนั่งกอดเข่าร้องไห้
เอาฟัง
พระก็ส่งรูปหมีนั่ง กอดเอ่อกอดเข่ามาเหมือนกันอยู่ริมทะเล
สีกาก็ตัดพ้อหนูหรือหนูควรจะตัดใจนะ
ถ้าหนูหายไปจะคิดถึงหนูไหมคะ
ฟาก
พระบอกหรือมีใครอื่นอยู่ในใจแล้วพระก็ร้องไห้นะ เออเนี่ยเป็นรูปอีโมจิร้องไห้อะค่ะ
ประมาณว่าหรือโยมเนี่ยมีคนอื่นอยู่ในใจอย่างนั้นเหรอ
อืม
แล้วยังไงต่อนะ
จบแล้วแชทนี้
ฮะ
มีอีกใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะมีอีกโยมรีบบอกเลยโยมรีบบอกไม่มีเลย
ไอ้เรามาอ่านแชทกันเป็น
ไม่เคยอยากมีใครเพียงแต่มันมองไม่เห็นความเป็นไปได้
อืม
พระท่านก็ตัดพ้อมาเหมือนกันนะเลยอยากจะเลือกแบบที่เป็นไปได้อะหรอมีคำถามโยมก็บอกไม่ค่ะเรารักกันใช่ไหมก็ย้อนกลับไปแชทเมื่อกี้อะ
อันไหน เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม เอาที่น้องไบร์ทอ่าน
ไม่ใช่มันจะต่อกับอันเมื่อกี้ที่ว่าหรือหนูควรตัดใจถ้าหนูหายไปจะคิดถึงหนูไหมคะ
เออน้องไบร์ทเวลาต่อเก่งเอายังไง ยังไงต่อ
พระท่านก็บอกว่าหรือมีใครอื่นอยู่ในใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อตะกี้ต่อตะกี้
นี่ไงนี่นี่ค่ะ นี่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยฝั่งขวา
อ่านนั่ง อ่าที่ไม่พูดเพราะรู้สึกเสียใจจนพูดไม่ออก
อ๋อ อ่ะแล้วค่อยบอกหนูควรอยู่กับความจริงความจริงที่เป็นไปไม่ได้
กอดเข่า น้ำตาเช็ดหัวเข่า ฝั่งพระส่งไปรูปหมีโดยริมทะเลมีแสงจันทร์ ฝั่งผู้หญิงสีกาบอกหรือหนูควรจะตัดใจถ้าหนูหายไปจะคิดถึงหนูไหม ฝั่งพระดูเหมือนจะหงุดหงิดตัดพ้อกลับบ้างเลย
หรือมีคนอื่นอยู่ในใจแล้วก็เป็นอีโมจิร้องไห้ สีกาบอกไม่มีเลยไม่เคยอยากมีใครเพียงแต่มันมองไม่เห็นความเป็นไปได้พระก็เลยบอกหรือ
พระเป็นฝ่ายตัดพ้อบ้างแล้ว
เออหรืออยากจะ
มันหักมุมแป๊บเดียวเลยนะ
หรืออยากจะเลือกที่เป็นไปได้หรอก็มีคำถามใช่ไหมสีกาก็รีบตอบเลยไม่ค่ะ เรารักกันใช่ไหมที่เราคุยกันทุกวันนี้เพราะเรารักกันคิดถึงกันใช่ไหม
ร้องไห้น้ำตาลงไปเปื้อนเปียกผมหมดเลย นี่ไง อ่ะมาเลยเปลี่ยนมา
หมดแล้ว
ฮะ
อ๋อมีรูปมีอีกที่เป็นรูปพระเมื่อกี้นี่ค่ะ
อันนี้อะไร อ่าก็เป็นการส่งภาพจากสีกามาถูกไหม
แสดงว่าสีกานะถ่ายใช่ไหมถ่ายพระเดินอยู่พระก็บอก
หรือไปได้ภาพมาจากไหน
พระบอกเดินอยู่ศรีสะเกษ
สีกาบอกไกลเลยนาน อ่าทางนี้บอกสิบห้านาที สิบห้าวินาทีได้ไหมคิดถึงอ๋ออยากให้มาเร็วๆ
อืม อ่ะ
อ่าไอ้มองไม่เห็น เออ แล้วเป็นฝ่ายพระส่งรูป
ก็น่าจะเป็นรูปสีกานั่นแหละค่ะ
ใครสักคนหนึ่ง ใช่เหรอ
ประมาณว่าเออเธออยู่ในใจฉันนะ อย่างเงี้ยก็ส่งรูปมาให้ก่อนรูปเธอนั่นแหละ
อืม
สีกาน่าจะเหมือนแบบเหมือนมี emotional นิดๆน่ะงอนๆหน่อยๆอะค่ะ ก็เลยส่งรูปแบบร้องไห้ร้องไห้นั่งเขี่ยดินมา
เออเออเออ
พระก็เลยบอกสำคัญประมาณว่าเธอน่ะสำคัญนะ แต่เดี๋ยวขอแก้งานก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไลน์ไป แล้วก็ทางนี้ก็ตัดพ้อเลย ลืมไปงานคือชีวิต หนูคือส่วนเกิน
นั่น งานพระงานเจ้าสีกาเอ้ย
พระมาเป็นกลอนนิดๆเลย งานคือชีวิต แต่คนใกล้ชิดคือกำลังใจ
ตายฮะอุ้ย เออเราจะหวานได้ขนาดนี้ไหมวะเนี่ย
หนูหวานมาก
ฮะ อ่อนต่อโลก เฮ้ย ถ้าใครสนใจจะร่วมมือกับผม รวมเล่มไหม รวมเล่มไหม
รวมแชทหวานเอาไว้เป็นคำไปบอกแฟนอะไรเงี้ย ใช่ใช่ไหม
เออ เอาตรงนี้สักนิดหนึ่ง พอแล้วไหมไม่ไหวแล้ว อ่าต้องไป นี่อีกเยอะเลยเนี่ยน้อง พี่มีอีกปึกหนึ่งอ่ะ ฮะ
<coughs> หนูเขิน
อ่าน้องคิดว่าวันนี้จะสึกไหม วันนี้จะสึกไหม อ่าถ้าไม่สึกเดี๋ยวสิบโมงครึ่งอ่าสิบเอ็ดโมงออกมาอีกเซตหนึ่งเชื่อผมไหม ฮะ ฮะ แล้วก็จะไปทีละรูป
อืม
สถานีต่อไปเขาจะว่าเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก
อืมใช่ค่ะเพราะท่านก็ยังไม่ได้สึกเหมือนกัน
มีหรือไม่มีไม่รู้นะ
ซึ่งของท่านนะมีรูปเริ่มออกมาแล้ว
ฮะ
รูปที่นอนอยู่บนเตียงไงคะ
อ๋อขวดนม
กับขวดนม
ขวดนม
ใช่ไหมใช่ไหม อ่าใช่
เอาน้องมีความจำเก่งนะเรื่องอย่างเงี้ย พี่ได้จำสับสนไปหมดแล้วนะ
มันจำยากมากเลย
เอ่อพระที่ยังไม่มีรูปไม่มีอะไรเลยก็คือวัดใหญ่จอมปราสาทสมุทรสาคร
แล้วตอนนี้ท่านก็ยังหายไปเงียบๆอยู่ค่ะ
อืมๆอ่ะขอบคุณสักหน่อยไหมน้อง
ผู้สนับสนุนรายการของเราในวันนี้กระทิงแดงสูตรใหม่ทอรินเข้มข้นค่ะเปิดตัวกระทิงแดงสูตรใหม่ทอรินเข้มข้นพร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์แบมแบมและโจอี้ภูวสิทธิ์ที่ที่สุดแห่งสองขั้วพลังดนตรีที่มาเป็นตัวแทนสะท้อนเส้นทางแห่งความพยายามและการไม่ยอมแพ้ผ่านหนังโฆษณาตัวใหม่นะคะ
อืม นี่เชิญชวนท่านผู้ชมลองดู และนี่ คือ พี่เข้าใจแล้วล่ะ
ค่ะ
บางทีก็ต้องเข้าใจนะ
เข้าใจว่าอะไรคะ
คารมบางทีมันก็เป็นต่อนะ
อืม
น้อง บางทีเราได้คารมอย่างนี้จากสิ่งที่ไม่คาดคิดไง น้อง ฮะ น้องจะคาดคิดไหมเนี่ย ขณะนี้สึกแล้วเก้า อ่ายังมีตามมาอีกเนี่ย และชั้นผู้ใหญ่ แล้วเดือดร้อนกันขนาดไหนด้วยท่านผู้ชม อ่านอันนี้มุมหนึ่งก็น่าเห็นใจพระดีๆนะ ที่สามารถจะต่อต้านผมคิดว่าคงจะมี ลักษณะเข้ามายั่วยุอยู่อะ แต่พระดีๆก็มีนี่ มีประกาศพระบรมราชโองการยกเลิกพระบรมราชโองการแต่งตั้งเดิมต้องแปดสิบเอ็ดรูปอะ
ค่ะ
หมายถึงยกล็อตเลย ยกเลิกการตั้งสมณศักดิ์อะ นี่ไง โอ้โห พี่ยุทธศุกร์นี้ขอหลิงหลิงเล่นกีตาร์คราวที่แล้วอดดู รู้ได้ไงว่าหลิงออมจะมา ใครเป็นคนไปปล่อยข่าว
มันน่าจะมี
ไม่ยังไม่ได้ยืนยันเลย
ตารางงานของน้องหรือเปล่าคะ
อ่ะน้องเขายังไม่ได้ยืนยันมาเลย
เออ ว่าน้องจะมาใช่ไหมคะ
ใช่ ยังไม่ได้ยืนยันเลยว่าจะมา อ่ะ อ่ารวมเล่ม รวมเล่มรวมเล่ม อยากได้คารมใช่ไหม ฮะ ทำไม่ได้เหรอขนาดนี้ ไบร์ทเขินเป็นวักเป็นเวรเลยอ่านไปบิดมือบิดตัวตัวจะบิดอยู่แล้วเนี่ย ฮะ ฮะ
ค่ะ
แล้วดูหัวเราะ
อืม
อ่านท่านผู้ชม
เดี๋ยวชอบมากเลย
ฮะ อ่ะ